เอาล่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม
เอาล่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง YUNDERE GAMER วันนี้เราจะมาเล่นเกมปริศนากันนะฮะ มา ผมจะเล่นเป็น part ๆกันนะฮะ มาละ ยินดีต้อนรับสู่ การลดน้ำหนักของซินดี้ มาเป็นเทรนเนอร์ให้ซินดี้ มาช่วยกันทำให้ซินดี้สร้างไลฟ์สไตล์ที่ดี ต่อสุขภาพด้วยการออกกำลังกายและการควบอาหาร เอาล่ะ เริ่ม อืม เธออยากกินขนมมันฝรั่ง แต่เธอเอื้อมไม่ถึง หยิบไม่ได้ จับตัวเธอดิ เอ้ยเอ้ย ไหนลองชนดิ เฮ้ย ถ้า ผมก็เป็นสองร้อยไอคิวนะ อืม เอาให้ง่าย ให้เจ้าความรักมันฝรั่งทอด ทำให้ซินดี้วิ่งดูดิ จับอ๋อ เหนื่อยยังเออ เอาไป อือหือ แบบง่ายๆครับน้องๆ อะไรเนี่ย ไม่ละขอบคุณ อย่าให้ซินดี้ใช้ลิฟต์ เอ้ย ไม่เท้าขยับได้ อ้าว เปิดลิฟต์ดิ นี่ ว่าแล้วต้องใช่ สองร้อยคิวครับ อืม เออ ต่อไปก็ด่านที่สี่ ช่วยให้เธอขึ้นบันได อือหือ อะไรวะเนี่ย ฉลาดเหมือนเพิ่งเล่นเหมือนเคยเล่นมาแล้วอ่ะ ฉลาดเหมือนเคยเล่นมาแล้วอะครับ โอเค อีกแค่ห้าสิบเจ็ดขั้นซินดี้ เอาไปหนึ่งดาวพอ ส่ง อืม เพราะคือขึ้นบันไดเท้าจง ระบมหมด ช่วยเธอดี ผมเชื่อดิ มันต้องเอาน้ำเย็นประคบเว้ย เนี่ย มันมีใครฉลาดไปกว่าผมแล้ว อืม อะไรซินดี้กำลังมองหาวิธี burn แคลอรี่ ทีวีช่วยอะไรไหม เฮ้ย เปิดได้ ลิ้นชักมีอะไรไหม เฮ้ยไปเช็ค burn อ้าว ไหนผมลองทำดูดิว่าจะใช่ไหม อ่าใช่จริงด้วย ไอเกมเนี่ยมันกวนตีน กวนตีนตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนที่เจ็ด ซินดี้ อยากเริ่มออกกำลังกายแต่เธอไม่รู้ว่าควรเอาอะไรไปดี ของผ้ามันมีอะไรหรือเปล่าวะ ผ้า อืม กองนี้มีอะไรเอ๊ะบัตรแหละ เอาไปเธอดิ อ่าเธอถือด้วย เฮ้ยโทรศัพท์ อ่ะอ้าวถูกแล้วเหรอ โอเค เลเวลที่แปดเริ่มวิ่งออกกำลังกาย ต้องให้เธอวิ่งลู่วิ่ง อือหือ ง่าย ง่าย มันง่ายมากเลยอ่ะ อืม ตอนที่เก้า พาซินดี้ไปยืดร่างกาย ด้วย พิลาทิสแล้วมันคืออะไรวะ เนี่ยมันต้องจับแขนลากแน่ๆ อ่า ใช่ไหม อ่าใช่ เลเวลที่สิบ ซินดี้ต้องทิ้งอาหารขยะ เค้กขยะ ช็อกโกแลตขยะ แฮมเบอร์เกอร์ขยะ น้ำอัดลมขยะ เอ้าไอติมนี่วะ น้ำอัดลม เอ้ยมันเก็บขนมไว้หรือเปล่าวะ อ่าจริงด้วย ทำตัวไม่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวก็อ้วนหรอกไอ้นี่ ออกกำลังกายข้างนอกหน่อยดีกว่า แบบ สองร้อยคิวอะครับ คนอื่น ดูโปรไฟล์มาก ซินดี้ไม่เข้าใจ มาเลย อือหือ อีหยังวะ เออ เอ้า ทำให้คนอื่นอับอายเนี่ยนะ อะไรวะ ซินดี้ต้องทำ ตามเทรนเนอร์ บอก กดเยี่ยมเหรอ อะไรวะ
A few moments later.
อ๋อ ผมเข้าใจละ อยู่เฉยๆ ยกแขนขึ้น อยู่เฉยๆ กระโดด อยู่เฉยๆ ยกแขนขึ้น อยู่เฉยๆ กระโดด อยู่เฉยๆ กระโดด อยู่เฉยๆ ยกแขนขึ้น อยู่เฉยๆ กระโดด อยู่เฉยๆ ยกแขนขึ้น อือหือ มันง่ายมากเลย อืม ร่างกายซินดี้ก็ตัวดีขึ้นแล้วเนี่ย เลเวลสิบห้า ซินดี้ ต้องบา ลานตัว ให้ได้ อือหือ ไม่มีใครฉลาดไปกว่าผมแล้วเนี่ย อะไร เธอต้องหาทาง ทำให้เธอไม่ชอบไอติม ซินดี้น่าจะไม่ชอบผัก เฮ้ย โอ้โห สองร้อยคิวกับชาติมาเกิด ไป อะไรอะ เธอต้องเริ่มเวลา ถึง อืม โอ้โหอะไรอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ ต้องค่อยๆยก เอ้ยเอ้ยยกไปลง เอาไปลง ฮึบ เอาลง เอาขึ้น ลง เอาขึ้น เอาลง เอาขึ้น ลง ขึ้นลง ขึ้น อื้อหือ แบบ เก่งเกิน เก่งมากซินดี้ ดูดีขึ้นเยอะเลย ถึงเวลาให้รางวัลตัวเอง กล้วยดิ อืม เอ๊ะ เอาผักไปปั่นปะวะ ใช่ปะ อืม อืม ไม่ไปอะไรไหนหรอวะ อ้าว มันให้เอาผักหรือเปล่า นม เขย่า เขย่าไม่ได้ ใช้ตัวช่วยแล้วกัน ใส่ผลไม้อย่างต่ำห้าชนิดละ เบอร์รี่ ผัก ไอ้สตรอเบอรี่ดิ สตรอเบอรี่ซอสเค้ก นี่ อ่า อร่อยจัง ขอบคุณนะ อืม ละที่ ไม่ ไม่ถึง ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ถ้าใครไม่ชมก็ เรื่องของมึงอ่ะ โอเค แค่นี้แหละ บาย part ต่อไปก็รอสักหลายวันเลยเนี่ย